เพิ่นบอกให้เจ้าไปเฮ็ดดังเพิ่นเสียดังให้เจ้าสาธิต
อย่าให้ติดยา
ให้น้องปริมน้องเฟิร์นนะคะคนละพันห้าเพราะว่าเออจะได้ซื้อขนมกินกันนะคะน้องกูแล้วสิหึงแล้วสิไปออกจากเฮือนซ้ำนี่ก็ห่วง
ตี
สวัสดีค่ะช่องเมียเสี่ยปุ๊เจือเดอะซีรีส์ค่ะ มาเด้อค่ะกินข้าวน้ำทีมงาน
หากินข้าวครับ
เพิ่นขายกับข้าวพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นขายกับข้าวที่นี่ละจ้า
ครับ
ก็ดูแลกันไปจ้ะ
อันนี้คือผลไม้จากเมืองเหนือครับ มามาจากเชียงใหม่เลย
บวยป่ะคะ
อ่า เอฟ ซี เอามาฝากครับ
เอฟ ซี มาฝากป่ะโอ้ดีนะคะบวยด้วยค่ะเด้อขอบคุณ เอฟ ซี นะหนูขอลิ้นขอชิมคำหนึ่ง
แซ่บไหม ไม่ไม่ทราบว่าเป็นลูกอะไรเหมือนกัน
อืม อืม
เอาอีกลูกอีกลูก
นี่ค่ะอืมแซ่บค่ะแซ่บ
เอาไม่ได้คู่
อืมเอาเดี๋ยวพอ
ต้องเอาเป็นคู่กันด้วย
มันสมๆหวานๆค่ะเปรี้ยวๆหวานๆ
มันจังแมน ฮะ
เปรี้ยวๆหวานๆ
นี่แหละอร่อยครับรสแบบนี้
อืม
สั่งได้นะครับ
อ่ะสั่งให้นะคะ
<laughs> สั่งได้นะครับ ถ้าสนใจนะครับเขาเรียกผลไม้อะไร
ของอีกแล้ว
ไม่เอาส่งเขามาส่งเองครับเขามาส่งครับ
บอกเลยด้วยค่ะเขาเอิ้นลูกอีหยังไง
อ่าเป็นเป็นเชอร์รี่นะครับเป็นไม่แน่ใจนะพุทราพุทราเป็นพุทรานะครับ
อืมเขา
พุทราแช่อิ่มครับ
อร่อย
แต่รสชาติ
เปรี้ยวหวาน
อ่าโดนโดน
มาขั้นมันเท่าอีกละ
บักท่านบ้านเฮา
บักทันค่ะบักทัน
พุทรา
บักทันแช่อิ่ม
อันนี้อันนี้
อ่ะเงินเดือนออก
อู้ยขอบคุณครับ
อ่ะเอามาให้สาธิตน้ำแล้วก็เอามาให้ทีมงานนะสาธิตจะเอาไว้ใส่แบบเข้าใจดีเหรอสาธิตจะเอาไว้ใช้เท่าไหร่นะ
แต่ถ้าเจ็ดบ่ได้ใส่หรอกซื้อเราสู้กินเบิดละ
เอออ่ะอ่ะให้สาธิตอืมเงิน
ขอบคุณครับ
เงินเดือนลิ้นออกด้วยลิ้นกับแบ่งให้แล้วก็
ขอบคุณครับ
เพราะว่าเพราะว่าสาธิตก็ซื้อกับข้าวให้น้องกินอยู่แล้ว
ครับ
อืม
อืม
สาธิต
เมื่อวานนี้ให้เฟิร์นกับปีมไปอันผู้ละพันหาในนี่สาธิตย่องว่าลิ้นงามเพิ่นเห็นลิ้นเปิดกระเป๋าเพิ่นเรียกว่าแล้วจะลิ้นงามใส่เสื้อนี่นึกว่าเป็นพระนะสาธิตนะ
ตอนแรกว่าจะให้สองพัน
เออ
สาธิตย่องเลยเอ้ยขึ้นไปพันหนึ่งครับพอย่องอยู่เนาะ
เจ้าเจ้า
เดี๋ยวขึ้นมาอีกพันหนึ่งเลยอยากะนี่ละนี่ละเด้อซื้อให้น้องๆกินน้ำแน่
ครับ
แบ่งกันได้บ่หลายเบิ่งหลายๆเนี่ยที่ได้ให้หลายๆเบิ่งทีละนิดละหน่อยสี่พันห้าพันหมื่นนึงน่ะนะ
สองพันแท้สองพันแท้กับขอไปเบิ่งอะไรได้ครับเด้อมันจะไปสองอื่นหลายครับผมมาเบิ่งน้ำแน่ กำลังสั่งซีรีส์ครับ
ค่ะ เออเนาะโอ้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 มินิซีรีส์ของอันช่องเสี่ยปุ๊รอสาธิตเจ้าย่างรอเลย
โลโลโลอี
เอ้ยรออีหลีรออีหลีมีคนว่ารอเบลเจ้าสิเข่านะบ่ เฮ้ยเจ้าอยากเป็นพระเอกอยู่ปะ
บ่
อ่ะน้องเบง
เบลเบลเอ็มอีหนึ่งหรือสอง
แซกชุมพร
อยู่ปีนึงเลยเว้ย
อ๋อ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 เราเล่นทั้งนั้นแล้ว
นี่ครับ เอ็ม เอ็มเอ็มอีหนึ่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเบลเอ็มอีหนึ่งครับ
มันมีจาก E E P เขาเอิ้น E P บ่เหรอ
อะไร
เอาสาสาธิตว่าได้เป็นเขาเอิ้น E อะไร E M หรือว่า E อะไร
เอ็ม อี อี เอ็มร้อยล็อกขา
M E
มันจะล็อกขานะครับ
M E บ่คะเจ้าเจ้า M E ยัง
เอ็ม อี
หนึ่ง
เอ็ม อีหนึ่ง
M E หนึ่งแซกชุมพรนะคะ M E หนึ่ง
อืม
สาธิตเจ้า M E อยู่บ่
บ่ครับ
เอออันอันอันนี้อะไรอ่ะ
สาธิตไต่ต่ำเหมือนเดิม
การที่แต่ดำมันเดิม
อืม
พระเอกพระเอก เอ็ม วี นะคะเด้อพระเอกมินิซีรีส์ช่องเสียปุ๊เด้อไปเบิ้งหลายๆเด้อนี่นี่เมื่อกี้ก็แบ่งเงินให้แล้ว
พาจะ เดินทางไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆนะครับ
มันใส่รองเท้าย่างเท่เลย
อ่ะ
เฮ้ยไหนเจ้า
บ่ได้บ่ได้
ก็ไม่ใช่ท่องเที่ยว
บ่ได้ใส่รองเท้าครับ
อีเปิม
<laughs> มือ มือนี้มือนี้ลอกคราบก่อนมือนี้ลอกคราบ
ใส่
อีเปิมอีเปิม
เบอร์เบอร์มาครับ
เออมือนี้ถอดชุดโอ้เสื้อตัวนี้รู้ไหมใครซื้อให้ นี่ยลินนะเป็นคนแม่นบอกเป็นตัวนี้บอกเจ้าซื้อนะ
เออใช่แล้ว
อืม เจ
แน่นเลย
เจ เจเจเล่นดีครับ
เออซื้อให้เมื่อนั้นไปย่างวิกซีเห็นเสื้อตัวนี้ว่าคือสาธิตแท้ก็เลยซื้อให้แต่ปีกายปีกายหรือปีก่อนบุ
อืมเสียกันหนาว ที่ใกล้ละ
เออปีกายนี่นะเจ้าใส่ถือค้างอยู่บนอันอันนี้ไว้ข้างนอกได้ดิ
ยัง
ใช่สองทาง
ได้
แม่นบอก
ได้ในร้องไห้เลย
เนี่ย
ป้ายมันอยู่ข้างนอกนี่
ได้ในร้องไห้
เออเพื่อนนะคะก็เลยใส่สองครั้ง
นี่ไงชิป ใช้สองทางไหม
บัว
บ่ได้ทางหน่อย
นี่ อันหลังไอ้เพื่อนเบิ่งดิป้ายอยู่ดิ
เออ
โอเค
นี่ป้ายอยู่ข้างหลังอยู่โอ้
ของแท้
โอเค
โอ้แต่ว่าก็ใส่ได้อยู่ว่าถ้าบ่หินะ
ใช่ใช่เบิดละมันสีเดียวกันมันสีเดียวกัน
โอเค เดี๋ยว
อย่าท่วงที่ล่ะ
เออ
ท่วงก็ได้ใส่ผิดซ้ำ
เออ
นี่ละนี่ละยังรอเลยนี่ค่ะก็เอาให้น้องๆไว้กินกะ
เออ
อาจจะสาธิตกับตอนเมื่อนั้นว่าจะซื้อเบียร์ให้กินสาธิตเพิ่นบ่ทันสบาย แต่ว่าสิล้อสิล้อหายก่อนบ่จังสิซื้อหรือว่าจังได
ซื้อซื้อไม่ยังก็ได้
<laughs> อากาศยังหนาวนะวะเนี่ย
ครับ
เออ
กินน้ำมาแรงกินน้ำมาแรง
เดี๋ยวมาแรงบ่ได้ดอกเดี๋ยวทีมงานสิมีปัญหา
เออ
นี่ละทีมงานเขาพากันเบิ่งอยู่นี่
เออ
เดี๋ยวอาจารย์นี่สิให้ได้เวลางานนะคะบ่ได้ดอก
เออ
อืม
เนาะ เดี๋ยวต้องค่อย
งาน พวกไปให้งานไปให้งานนี่เนาะ
เออ
พวกกินก็กินที่ไหน
อืม
พอเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานว่าซั่นพอกินก็กินว่าซั่นว่าสาธิตว่าสิสงครามโลกลงเด้อ <laughs> ระเบิดสิลงทงนะ
อาทิตย์ มันมีเคสอยู่ได้พวกเฮ็ดงานก็เฮ็ดพวกนอนก็นอน อืม มีเคสอยู่ด้วยครับ
อ๋อค่ะนะคะฝากกดติดตามช่องลิ้นเด้อช่องเมียเสียปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์นะคะแล้วติดตามกดกดถูกใจกดไลค์กด
อืม
subscribe เนาะสาธิตเนาะ
ครับ
แล้วได้แบ่งๆให้น้องๆค่ะ ดีใจได้เขามาเฮ็ด YouTube ได้เป็นคนดังคือสาธิตนี่ละ
ครับ
อืม แต่เขาเขาเอื้อนเพชรหอนาหอตาคุณบอกคุณหมดเนี่ย
<laughs> อ่ะ อันไหนก็
แต่เขาเอื้อนเพชรนาเฮ็ดตาคุณหมดเนี่ย
อืมเพิ่นเฮ็ดลิ้นเอิ้นเอิ้นพี่
โอ้ยอย่าไปเอออย่าไปอย่าไปมีมีมีงามเลยครับ
บ่แม่นบ่แม่น คือจังซี่
มีงามเลยมีงามเลย
พี่บ่เฮ็ดดั้งดอกแต่ว่าจะไปรักษาผิวหน้าเพิ่นเพิ่นบอกให้เจ้าไปเฮ็ดดั้ง
เออ
เพิ่นเสียดังให้เจ้าสาธิต
อย่าอาทิตย์อย่าเลยอาทิตย์มันสิรอ
รอเลยเด้สนบ่
บ่ บ่ผมสิรอ
<laughs> บ่แม่นเมื่อวานนี่คลินิกเขาถามอยู่ว่าเขาอยากดูแลให้เจ้า
บ่ คือมันมันว่า ถ้าเฮ็ดหลังนี่
คัดหน้าคัดตาพอละ
ถ้าเฮ็ดหลังนี่ผม
สิบ่คือเก่า
ผมรอรอมากเลย
ก็คือเขา รอก็ไอ้จอนนี่เลยแม่นบ่
เอ้ยเจ้า เออ
เอาไปรักษาหน้ารักษาตาก็พอค่ะแต่เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากให้สาธิตไปเฮ็ดอยู่
รักษาผิวพรรณซื่อๆบ่ต้องเสริมมันหยังบ่ต้องเฮ็ดหยัง
รักษาผิวพรรณ อืมแต่พี่นี่ก็อาจจะไปลิ้นอาจจะไปร้อยไหม โบท็อกนะคะนะเอาแค่นี้ละเอาซ้ำนี่ละเสี่ยปุ๊แล้วสิหึงแล้วสิไปออกจากเฮือนซ้ำนี่ก็ห่วง
ต
ไว้ให้
ี
ซ้ำนี่ก็บ่ให้พี่ไปใส่แล้วพี่ว่าพี่จะไปหาหมู่อยู่ราชบุรีบ่ให้ไปเด้เสี่ยปุ๊อะ
เออ เออ แม่นเอื้อย
ไปก็จะเป็นห่วงนี่ล่ะขับรถขับล่างนี่ล่ะ
แม่นแม่น บ
เรื่องล่างนี่ล่ะ
่
แม่น
เออแม่นบ่
อืม
แม่นบ่อ้ายแม่นบ
เออหึง่ก็ให้ท่อสาธิต
แม่น
ฮะ
แต่แต่นี่
แม่นบ่อ้ายแม่นบ่ มันคมใจเว้าอยาก
ค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิป
เออ
ไอ้เหี้ย
นี้เด้อค่ะเด้อเดินฝากไว้ซ้ำนี้ละค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรีส์นะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานของอาจารย์นี่มิวสิกทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
บายพร้อมสาธิตนะคะ เดี๋ยวัเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคลิปที่ดินเดี๋ยวจะเอาเงินให้น้องปิ่มน้องเฟิร์นน้ำโอเคค่ะโอเคค่ะ
บ ครับ
โอ้รับกันรวยๆเด้อ
เอาคืนเอาคืนเอาคืน นะคะ พอดีมาลิ้นพาน้องมาซื้อขนมอยู่ร้านเดี๋ยวเฟิร์นปิ๊บปิ๊บมานี่ปิ๊บ พอดีไปถ่ายมิวสิกวันนั้นแล้วก็เงินเงิน YouTube ออกจะแบ่งให้ใช้ คนละพันห้าอะ เดี๋ยวเปล่านะคะ แบ่งๆกันค่ะแบ่งๆกันให้น้องปิมน้องเฟิร์นนะคะคนละพันห้าเพราะว่าเออจะได้ซื้อขนมกินกันนะคะน้องๆกับไปซอยทีมงานกกแต้เรคคอร์ดแล้วก็ช่วยลินในถ่ายคลิปนะคะลินได้บ่หลายค่ะเดี๋ยวลินก็แบ่งให้ทั้งทีมงานนั่นแน่เดี๋ยวจะแบ่งให้สาธิตด้วยนะคะให้น้องติดถุงไว้พอได้ซื้อแบ่งๆเป็นน้ำใจกันค่ะป้าเราเลือกซื้อขนมดีกว่าจะได้กลับบ้านเสี่ยปุ๊ล้อกับแก้มหอมล้อจ้ะจ้ะ